เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 9,100 บาท ตอนอายุครบ 55 ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมกี่บาทนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณสูตรณปัจจุบันนะครับ หรือสูตร 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับสูตรแคร์นะครับ ที่จะคาดว่าที่จะนำมาใช้ในปีหน้านะครับ เพราะว่าสูตรแคร์ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร คืบหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า ทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีจำนวนเงิน สมทบ 9,100 บาทนะครับ วิธีการคิดนะครับ ผมก็จะหาส่วนต่างของจำนวนปีนะครับ โดยเอาจำนวนปีที่เราส่งประกันสังคมมาตั้งนะครับ ลบด้วยจำนวนปี ลบด้วย 180 เดือนหรือ 15 ปีนะครับ ก็จะได้จำนวนปีส่วนเกินคือ 20 ปี สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30 นี่คือ 30% ที่จะไปบวกกับ 20 นะครับ 20 บวก 30 เท่ากับ 50 คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำนาญ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเรา ยกตัวอย่างเป็น 9,100 นะครับ ก็เอา 50 คูณ 9,100 และหาร 100 ที่ต้องหาร 100 เพื่อให้มันกลายเป็นเพื่อให้มันหารเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หาร 100 เนี่ยคือหารเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเท่ากับ 4,550 บาท นี่คือเงินบำนาญที่คุณจะได้ต่อเดือนนะครับ 4,550 บาทนะครับ มา จาก 50% ของ 9,100 นั่นเองนะครับ ไม่งงนะ เข้าสู่คำนวณเลยแล้วคุณจะออกมาเป๊ะอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ต่อมาทำงานส่งประกันสังคม 30 ปีจำนวนเงิน 9,100 บาทจำนวนเงินเดือน 9,100 บาทนะครับ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 นะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 20 บวก 22.5 นะครับ คูณ 9,100 หาร 100 เท่ากับ 3,868 บาทนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 9,100 บาทนะครับ ส่วนเกิน 180 เดือน คิดดังนี้ 35 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปี 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15 20 บวก 15 คูณ 1 คูณ 9,100 บาท หาร 100 เท่ากับ บำนาญ 3,185 บาทนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 9,100 บาทนะครับ20ลบ15 เท่ากับ 5 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 20บวก 7.5 คูณ 9,100 หาร 100 เท่ากับ 2,503 บาทนะครับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 9,100 บาทนะครับ20 คูณ 9,100 หาร 100 เท่ากับ 1,820 นะครับเงินบำนาญจากประกันสังคมเรามาดูตารางทั้งหมดนะครับแต่ละท่านเนี่ยส่งประกันสังคมมาไม่เท่ากันแน่นอนนะครับผมรู้ดีเพราะนั้นผมก็เลยทำตารางทั้งหมดนะครับว่าเงินเดือน 9,100 บาทเนี่ยส่งประกันสังคมมาจำนวนปีเท่านี้คุณจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับตารางนี้ให้คุณไปเทียบดูนะว่าเวลาคุณคำนวณออกมามันได้ตรงตามที่ผมบอกหรือเปล่านะใครได้ตรงก็ลองคอมเมนต์มาใครได้ไม่ตรงก็คอมเมนต์มาด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเผื่อจะเข้าไปแก้ให้ว่าคำนวณ ถูกผิดอย่างไรนะครับ จำนวนปีที่ส่งประกันสังคม35 ปีได้ บำนาญ 4,550 บาทส่งมา34 ปีได้ 4,414 บาทส่ง33 ปีได้ 4,277 บาทส่ง32 ปีได้ 4,141 บาทส่ง31 ปีได้ 4,004 บาทส่ง30 ปีได้ 3,868 บาทส่ง29 ปีได้ 3,731 บาทส่ง28 ปีได้ 3,595 บาทส่ง27 ปีได้ 3,458 บาทส่ง26 ปีได้ 3,322 บาทส่ง25 ปีได้ 3,185 บาทส่ง24 ปีได้ 3,046 49 บาทส่ง23 ปีได้ 2,912 บาทส่ง22 ปีได้ 2,776 บาทส่ง21 ปีได้ 2,639 บาทส่ง20 ปีได้ 2,503 บาทส่ง19 ปีได้ 2,366 บาทส่ง18 ปีได้ 2,230 บาทส่ง17 ปีได้ 2,098 93 บาทส่ง16 ปีได้ 1,957 บาทส่ง15 ปีได้ 1,820 บาทนี่คือจำนวนที่ส่งประกันสังคมนะครับว่าจะได้เงินบำนาญประกันสังคมเท่าไหร่นะครับเริ่มน่าสนใจไหมนะครับหลายท่านลองไปคำนวณดูนะครับเพราะผมแจกจุดสูตรคำนวณทุกคลิปแหละนะครับเพราะต้องการให้ทุกท่านเนี่ยเอาสูตรคำนวณนั้นไปคำนวณเองดีกว่านะครับจะได้เข้าใจแต่ทำไมถึงจะจำเป็นจะต้องทำคลิปการคำนวณนะครับในแต่ละฐานแรงเงินเดือนนะครับก็เพราะว่าจะได้รู้กันว่าไอ้สิ่งที่เรา เรียนรู้กันไปนะครับว่าคำนวณเท่านี้เท่านั้นเนี่ยมาคำนวณจริงมันจะได้ตรงตามที่ บอกไว้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะ ลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ